เห็นบรรยากาศสีสันยามค่ำคืนแล้วนะครับ มาดูบรรยากาศเมื่อวานนี้เป็นไฮไลท์มื้อโฮมเทียนครับ หรือว่าวันรวมเทียนพี่อีฟ
ใช่ค่ะ
ยิ่งใหญ่อลังการเหมือนที่พี่อีฟบอกเลยก็คือรวมเทียนแล้วยังรวมใจ
ใช่ ค่ะ
รวมความเป็นหนึ่งของพี่น้องชาวอุบลราชธานีเทียนจากคุ้มวัดทั้ง ยี่สิบห้า อำเภอครับ ทุกประเภท เดินทางเคลื่อนขบวนครับ มือโฮมครับมาที่ทุ่งศรีเมืองแห่งนี้ ตอนนี้โดยรอบทุ่งศรีเมืองจะเต็มไปด้วยขบวนเทียนพรรษาที่พร้อมจะแห่กันอย่างยิ่งใหญ่นะครับ
ใช่ค่ะ
ไปดูบรรยากาศกันเลยนะครับ บรรยากาศการรวมเทียนเมื่อวานนี้นี่เห็นไหมฮะเราไปดักรออยู่ที่คอสะพานเสรีประชาธิปไตยและเทียนต้นนี้ครับ นี่คือความอลังการของเทียนแกะสลักขนาดใหญ่พญาเทียนจากวัดเมืองเดชครับอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีนะ
โอ้โฮ นี่ก็แชมป์เก่า
อ่าเป็นอดีตแชมป์เคยเป็นแชมป์อยู่ในหลาย
ค่ะ
ๆ ปีครับนะฮะก็ผ่านเคลื่อนขบวนนะครับ
ใช่ค่ะ
ข้ามสะพานเสรีประชาธิปไตยจุดแลนด์มาร์คนะของจังหวัดอุบลราชธานี คือถ้ามาจากทางอำเภอเดชอำเภอวารินอำเภอสำโรงอะไรตรงนี้ต้องข้ามสะพานมูลมาตรงนี้แหละครับ คณะทีมงานก็มากันจัดแบบจัดเต็มเลยนะ มาเสริมพลังความสามัคคีดูความยิ่งใหญ่อลังการนี่เอามาเป็น appetizer เรียกน้ำย่อยให้ได้ชมกันก่อน ตามมาด้วยนี่นะครับ เป็นเทียนขนาดกลางขนาดเล็กนะฮะของอำเภอต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอำเภอนาเยียน้ำขุนนะฮะแล้วก็มีอำเภอน้ำยืนมาด้วยนะ ก็ทยอยเดินทางเข้ามาในอุบลราชธานีกันอย่างยิ่งใหญ่คึกคัก คนที่ติดตามมาด้วยก็เป็นการรวมพลังครับ พลังของ ชุมคุ้มวัด ชุมชน คนทำเทียนเนี่ยทยอยข้ามกันมา ก็มารวมกันที่ทุ่งศรีเมืองครับ โอ้มาถึงทุ่งศรีเมืองก็ยิ่งใหญ่อลังการนะ นอกจากวัดเมืองเดชที่เคลื่อนผ่านแล้ว ก็ยังมีวัดผาสุการามที่อยู่วารินชำราบเนี่ยก็เคลื่อนผ่านมาด้วย ก็มีประติมากรรมที่เขา แกะสลักครับ นี่ทีมทีมที่นั่งรถมาข้างๆนี่เป็นทีมที่คอยเอาไม้สอยนะ เอาไปดักสายไฟไปดักกิ่ง่
ค่ะ ใช
ไม้ เพราะว่าเทียนเนี่ยขนาดใหญ่ทั้งนั้นเลยครับ พอขนาดใหญ่แบบนี้ปุ๊บ พอผ่านช่วงไหนที่เป็นโค้งมีกิ่งไม้หรือว่ามีสายไฟก็จะต้องใช้กำลังเจ้าหน้าที่แหละ มาช่วยผลักมาช่วยดันมาช่วยยกไฟขึ้น ยกกิ่งไม้ขึ้นนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาเนี่ยอาจจะแหมเสียหายขึ้นมาได้นะ เพราะยังไม่ถึงวันแห่ นี่ความยิ่งใหญ่อลังการครับทีมข่าวของเราไปดักรอในหลาย ๆ จุด โดยเฉพาะจุดสะพานเสรีประชาธิปไตยนะครับ ก็ยิ่งใหญ่มากๆนะครับ โอ้โหนะฮะ บรรยากาศให้เห็นกันนะครับ ข้ามสะพานมูลเนี่ย พอแดดร่มลมตกคุณผู้ชมครับนะแดดร่มลมตกก็จะเป็นช่วงเย็นและมาที่ทุ่งศรีเมือง อันนี้เข้ามาแล้วนะ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ มาดูครับตะลึงงันกันเลยทีเดียวครับ เรียกได้ว่าอึ้งกันทั้งโลกเลยเพราะว่าอินฟลูเอนเซอร์มาจากทั่วโลกนั้นนี่ยกโป้ยกนิ้วให้เลยนะครับ
ใช่ค่ะเพราะว่านี่คืองานแกะสลักด้วยมือนะคะคุณผู้ชม
ใช่ฮะ เขาหลายคนไม่เคยเห็นเขาบอก โอ้ very happy มาก ๆสำหรับ Candle Festival ของอุบลราชธานีนี่เป็นเนี่ยเอามาเจาะให้ดูเป็นวัดเมืองเดชนะ
ค่ะ
ยังมีอีกหลายวัดเลยนะครับ
ค่ะ
เอาไปฟังเสียงนักท่องเที่ยวต่างชาติกันหน่อยคนนี้มาจากสกอตแลนด์แล้วก็นอร์เวย์ครับว่าเขารู้สึกอย่างไรที่ได้ดูเทียนพรรษาอุบลครับ
เดี๋ยวช่วงนี้ขออนุญาต
สวัสดีครับ
หมุน เทียนแป๊บหนึ่ง
I'm from Scotland.
มีความสุขมาก I'm very happy. Yes, I, I recommend very much that everyone comes to watch this beautiful festival in this beautiful city with the good people, the nice culture. Makes me very happy.
We're from Norway. Yeah, seven years ago, and see the festival seven years ago. Yes, so would like to come back and see one more time. Oh, I think all of them are very well done. So lots of work, so look very good. Uh, look happy. It's happy. It's nice to see everybody happy and uh, enjoying. I recommend everybody around the world to come to Ubon and see the Candle Festival. It's very enjoyable. Very many nice people.
โอ้นักท่องเที่ยวต่างชาติบอกม่วนหลายหลายเอาแปลเป็นภาษาอีสานให้ฟังนะครับแล้วก็เชิญชวนนักท่องเที่ยวทั่วโลกมาเที่ยวชมเทียนพรรษาอุบลด้วยส่วนนักท่องเที่ยวชาวไทยเองครับนี่มาเป็นคู่รักก็มีมาเป็นครอบครัวก็เยอะครับมาดูความงดงามของเทียนพรรษาอุบลราชธานีแล้วก็ภาคภูมิใจกับงานประเพณีโดยเฉพาะคนอุบลเองก็มาเที่ยวเมืองอุบลด้วยกันเนี่ยเขาก็รู้สึกภูมิใจมากๆนะเพราะว่าเห็นมาตั้งแต่เด็กอย่างผมเองก็คนอุบลเห็นขบวนเทียนแห่เข้าทุ่งศรีเมืองเนี่ยก็รู้สึกตื้นตันใจอดไม่ได้เพราะเห็นมาตั้งแต่เด็กเป็นประเพณีที่
ค่ะ
อยู่ในภาพจำของเราเนี่ยนะครับแล้วก็เป็นประเพณีที่ยิ่งใหญ่ก็ยินดีต้อนรับคนทั่วโลกนักท่องเที่ยวทั่วไทยมาเที่ยวอุบลราชธานีไปฟังเสียงนักท่องเที่ยวชาวอุบลกันหน่อยครับ
โอ้แน่นอนค่ะ ในฐานะเป็นคนอุบลภูมิใจมากค่ะ เทศกาลแห่เทียนของจังหวัดอุบลเป็นเทศกาลที่ ประจำจังหวัดเป็นเทศกาลที่ บ่งบอกถึงความเป็นจังหวัดอุบล มาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ ชาวอุบลยินดีต้อนรับค่ะ
ก็ดีใจและยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวทั่วประเทศนะครับ ที่มาจังหวัดอุบล ในปีนี้นะครับ เพราะว่าจังหวัดเราจัดงานแห่เทียนเข้าพรรษาทุกปี แล้วก็ยิ่งใหญ่ขึ้นขึ้นไปทุกปี โดยเฉพาะ ขบวนแห่นะครับ ตอนช่วงเย็นพลาดไม่ได้เลยครับ ขบวนแห่อลังการมากครับผมก็อยากให้พี่น้องนะครับ ทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะครับ ถ้ามีเวลา มาชมงานแห่เทียนเข้าพรรษาของจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ปีนี้เราจัดยิ่งใหญ่จริงๆนะครับ ก็เชิญชวนให้มาเที่ยวด้วยกันนะครับ
ไฮไลท์พลาดไม่ได้นี่แหละครับเทียนพรรษาประเภทแกะสลักติดพิมพ์แล้วก็เทียนโบราณนะต้องรอชมกันเลยครับอย่างประเภทแกะสลักนี่นักท่องเที่ยวสนใจมากอย่างที่เห็นอยู่นี่เป็นเทียนโบราณนะคุณผู้ชมฮะแล้วก็มีเทียนติดพิมพ์ไอ้ขาวๆเมื่อสักครู่นี้นะครับ
อืม ค่ะ
มีเยอะมากๆที่เห็นนี่วัดเมืองเดชนะ
ค่ะ
ตัวเต็งวัดหนึ่งในปีนี้นะครับวัดเมืองเดชเป็นรูปครุฑยุดนาคนะครับยังมีวัดอื่นๆด้วยนะครับนี่สวยงามจริงๆอันนี้วัดเมืองเดชนะแล้วก็มีวัดผาสุการามนะครับวัดผาสุการามนี่จะเป็นรูปช้างเอราวัณสามสิบสามเสียนโอ้อันนี้ยิ่งใหญ่ไม่แพ้กัน เนี่ยโอ้โหนะฮะเดี๋ยวมาดูของจริงได้ด้วยตาเนื้อที่ทุ่งศรีเมืองนะนอกจากวัดผาสุการามแล้วนะครับยังมีวัดชัยมงคลด้วยครับวัดชัยมงคลเนี่ยก็เป็นช้างเอราวัณเหมือนกันนี่นี่วัดชัยมงคล
โอ้โฮนี่ก็สวยงามนะคะ
เรียกได้ว่าศึกช้างชนช้างเนี่ยนะครับได้รับการสนับสนุนจากธกสด้วยช่วยซุกยู่พร้อมๆกันนะครับแล้วก็มีแชมป์เก่ามาโชว์ครับแชมป์เก่าอย่างวัดพระธาตุหนองบัวก็มาโชว์นี่เป็นรูปนี้นี่เป็นแชมป์เก่าเออประเพณีของอุบลเนี่ยเขาจะมีแชมป์เก่าปีเว้นปีนะใครได้แชมป์ปีที่แล้วจะมาโชว์ในปีถัดไปจะไม่ได้มาแข่งด้วยนี่คือวัดพระธาตุหนองบัวตัวอย่างเล็กๆน้อยๆเอามาให้ชมกันเดี๋ยวมาชมกันด้วยตาเนื้อกับการถ่ายทอดสดในวันนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ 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 อย่าง